สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ คุณยังอยู่ใน Where Winds Meet เหมือนเดิมนะครับ เอาครับวันนี้ครับสืบเนื่องจากนะครับ มันก็มีเรื่องราวดราม่าในหลาย ๆ community นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเล่น multiplayer หรือ co-op กันนะครับ ผมก็เลยนะครับจะมีทางออกให้นะครับสำหรับสาย Lone wolf หรือสาย Introvert ที่ชอบเล่นเกมคนเดียวแล้วไม่อยากโดนดราม่านะครับว่าจะทำยังไงกันนะโอเคแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาสาระกันนะครับ ไปพบกับผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วมาคุยกันต่อครับ
แฟชั่นสวยๆ สัตว์ขี่สุดเจ๋ง เอฟเฟกต์อาวุธสุดล้ำ อยากเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเติมนะครับ แต่จะเติมทั้งทีก็ต้องเติมให้ถูกประหยัดแล้วก็ปลอดภัย ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ Elasticshop บริษัทรับเติมเกม ทั้ง PC และ Mobile ในราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วและปลอดภัยสูงสุด การันตีจากผู้เข้าใช้มากกว่า หนึ่งแสน คน ทางร้านเปิดบริการมา ห้า ปีแล้วครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass ให้เลือก ทางร้านจดทะเบียนทางการค้าแบบถูกกฎหมาย ทุนจดทะเบียนถึง สอง ล้านบาท เพื่อความมั่นใจให้ลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund แน่นอน ช่องทางการติดต่อ ทางร้านมีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทักได้ที่แฟนเพจ Facebook Elasticshop หรือที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ แอท Elasticshop อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ฟังไม่ทันจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้เลย
เอาละครับก็ขอขอบคุณ Elasticshop ด้วยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันเสมอมานะครับเอาละครับในเรื่องของนะครับดราม่าที่เขาพูดกันมันมาจากอะไรนะครับ หลักๆเลยก็จะมาจากโหมด Multiplayer นั่นเองนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับโหมด Multiplayer นะครับ ที่มีปัญหากันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการลง Hero Realm นะครับ หรือ Sword Trial นะครับ ซึ่ง Hero Realm นะครับ มันจะเป็นบอสประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปตีนะครับ ในโหมดการเล่นระบบ สิบ คนนะครับ โดยนะครับมันก็จะมีบอสที่กำหนดให้อย่างโลกนี้นะครับ ปัจจุบันโลก สิบ นะครับ มันก็กำหนดให้เป็นสิงเชิดสิงโตนะครับ กับบอสเจ้าสาวผีนะแต่ถ้าก่อนหน้านั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูอ่ะมันก็จะเป็นอ่าอย่างนี้มู่หลงหยวนกับสิงโตใช่ไหมครับเชิดสิงโต อย่างอันนี้ก็จะเป็นอ่าเต๋าหลับนะครับกับมู่หลงหยวนนะครับเรียกว่าสิบเอ็ดนะครับมันก็จะเป็นเต๋าหลับมู่หลงหยวนเหมือนกัน ซึ่งมันจะต้องลง สิบ คน ในการลง สิบ คนเนี่ยนะครับ มันก็จะมีของรางวัลที่เขาอยากจะได้กันนะครับ ก็คือถ้าเคลียร์ครั้งแรกนะครับ ก็จะได้พวก inner นะครับ พวกกล่องอาวุธ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้นะครับ ตัวการันตีสุดท้ายนะครับ ในการไปปลดล็อกเวลาเรา tuning นั่นเองนะครับ เขาก็จะอยากได้กันอันนี้นะอ่ะส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นซอสไทอัลนะครับ ซอสไทอัลก็จะเป็นการลงดัน ห้า คนนะครับ อันนี้ลงได้ตลอดลงได้ทุกวันนะครับ โดยจะใช้ค่าลงเล่นก็คือ หกสิบ Energy นะครับ ซึ่ง สำหรับเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดที่เขาแนะนำก็จะเป็นเต๋าหลับนะครับกับมู่หลงหยวนนะแล้วก็ ก่อนหน้านี้ครับมันก็จะมีเวลหกสิบหกนะครับก็จะเป็นเต๋าหลับมู่หลงหยวน ก่อนหน้านี้หกสิบเอ็ดที่มีปัญหากันนะครับก็คือจะมีอ่าพี่ง้าวใหญ่นะครับแม่ทัพแล้วก็เจ้าดาบปักหลังหรือ Lucky Seventeen สาม phase นี้นะครับก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วมันเป็นปัญหายังไงปัญหาก็คือเกมนี้ครับ บอสมันยากอยู่แล้วนะครับเราฟังเล่นคนเดียวก็ลำบากแล้วนะครับพอไปเล่นระบบ multiplayer เนี่ยมันก็เลยจะทำให้มีปัญหาในการที่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาเล่นไม่ได้มีการทำความเข้าใจมันก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่า ไม่เข้าใจนะครับระบบการเล่นของเกมไม่เข้าใจ mechanic บอสทำให้ตี้มันล่มนั่นเองนะครับโดยหลักๆเลยนะครับมันจะมีปัญหามาจากผู้เล่นสายไฮบริดที่มักจะเป็นแพะอยู่เสมอเลยนะครับสายไฮบริดคือยังไงก็คือ เวลาสมมุติว่าผู้เล่นที่เล่นคนเดียวใช่ไหมครับเขาอ่ะก็จะมักจะนะครับเอาอาวุธหลักหนึ่งชิ้นนะครับผสมกับอาวุธรองหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเป็นสายฮิวอาจจะเช่นผมใช้อาวุธหลักเป็นพัดนะครับแล้วผมจะเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็น อาวุธรองจะเป็นล่มนะครับใช้ในการฮิวตัวเองครับอ่ะตอนนี้นะครับผมก็จะกลายเป็นหลักๆเป็นพัดโจมตีแล้วก็อาวุธรองจะเป็นล่มนะครับ ทีนี้ เกียร์ของผมอ่ะมันก็จะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้เซตเดียวกันเอาสี่เอาเซตสี่ชิ้นมาเอา option ของอาวุธดังนั้นเขาก็เลยนิยมเล่นนะครับพวกไฮบริดก็จะ เล่นอย่างนี้กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปสู้เขาก็จะเอาอาวุธหลักสู้แล้วก็เอาล่มมาคอยฮิวตัวเองนะครับทีนี้ปัญหามันจะเป็นยังไงปัญหาก็คือเวลาคุณไปเล่น multiplayer นะครับ อ่าผมเล่นให้ดูนะสมมุติว่าคุณไปเล่นโหมด Sword Trial นะครับนี่นะครับเวลาที่เราไปจับคู่นะครับในกรณีที่คุณเป็นเล่นคนเดียวไม่มีกิลด์ไม่มีกลุ่มที่ลงประจำมันก็ต้องไปใช้การจับคู่กับคนอื่นใช่ไหมพอคุณจะไปจับคู่ปุ๊บ Start Match มันจะให้เราเลือกใช่ไหมครับทีเนี้ยคนเป็นไฮบริดส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ลง heal หรอกเพราะว่า heal เขามันเบาเขาก็จะเลือก ดี พี เอส กันอ่ะ อันนี้เลือก ดี พี เอส นะครับ อ่ะอันนี้นะ เอานี้ออกนะครับนี่เราเลือกเป็น ดี พี เอส นะครับแล้วก็ผม heal เบากับแทงไม่ใช่อยู่แล้วแล้วก็ติ๊กออกนะครับเหลือ ดี พี เอส อันเดียวแล้วกด confirm ไป เราจับคู่มาได้เห็นไหมครับของผมอะขนาดเลือก ดี พี เอส แล้วอะมันก็ยังเลือกให้เป็นนะครับสาย heal อยู่เลยนี่ครับมันเป็นปัญหาเพราะว่าผมอะ heal เบาใช่ไหมแล้วพอไปอยู่กลุ่มกับเขาอะกลายเป็นเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนอะ กลายเป็นว่าผมฮิวเบาใช่ไหมครับแต่ผมอะ ต้องไปเล่น คนเนี่ยจะเข้าใจว่าผมเป็นฮิว เห็นไหมครับเพราะว่านี่ครับตัวเลขผมอะมันขึ้นฮิวแต่ผมเล่นล่มใช่ไหมผมฮิวคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับนอกจากฮิวตัวเองแล้วทำยังไงทีนี้มันก็เป็นปัญหาให้กับปาร์ตี้เขาไงครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นล่มก่อนอ่ะ อ่ะผมก็โยนล่มขึ้นไป มันก็จะฮิวแค่ผมเองเห็นไหมครับ ในขณะที่คนอื่นนะครับ เขาก็จะไม่ได้รับการฮิวจากผม แต่คนอื่นเขาจะมองว่าผมอ่ะเป็นสายฮิวเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเล่นไฮบริดนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาตรงที่ว่า พอมันไม่มีคนฮิวจริงๆอ่ะ แล้วไปเจอบอสเก่งๆอ่ะมันจะทำให้ตี้ล่มครับ อ้าว มีคนใส่ร้าย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง โอ้โห อ่ะ เรา โฟร์บล็อกตี้ก่อนครับ โอ้ใส่ร้ายเราได้ยังไง โอเคครับ อ่ะโพสไปแล้วสิบห้านาทีเดี๋ยวก็หาย อ่ะ ว่าเรื่องของเราต่อครับ ทีนี้นะครับ วิธีนะครับ ที่คนเล่นคนเดียวนี่ครับ จะทำผมก็คือแนะนำว่านะครับ มันมีระบบนะครับ การช่วยเหลือคือ Smart Assist อยู่นะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรนะครับ Hero Realm นะครับ หรือ Soft Trial ก็ตามแต่นะครับ ให้เซต Recommended ก่อนนะครับ มันจะเซตเลเวลที่เหมาะสมกับเรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้กดอันนี้ครับ Smart Assist นี่นะครับ มันจะ drop เออมันจะสุ่มนะครับ เจ้า เอ ไอ มาช่วยเรานะครับจำนวนถ้าเรามีหนึ่งคนนะครับ เราก็จะเล่นกับ เอ ไอ เก้า คนนะครับ นี่ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันอ่ะแต่ก่อนจะไปนะครับ มันจะมี recommended ก่อนนะครับว่า อ่า ขั้นต่ำนะครับ มันควรจะมีพลังสัก หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ตอนนี้ผมมี หมื่นเก้าพัน แล้วเนาะก็ไม่เป็นไร ทีนี้มันจะมีความแตกต่างระหว่างนะครับ การเล่นใช้ เอ ไอ กับการเล่นคนจริงๆนะครับ ก็คือนี่ครับ การเล่นคนจริงๆนะครับ นี่มันจะ กล่อง recommended ครับว่าว่าคุณก็จะได้อาวุธเซตที่คุณต้องการจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ อาจจะโดนอย่างอื่นนะครับ อาจจะเป็นสีม่วงอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่เขานิยมใช้กันเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของทองเยอะ แล้วก็การันตีตัวนี้นะครับ ไปปลดล็อก tuning นะครับ ขั้นสุดท้ายนั่นเอง ที่เขาอยากได้กันนะครับ แต่ถ้าเป็น Smart Assist เนี่ยนะครับ ตัวนี้ครับมันจะได้แค่สามกล่องนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นเอาด้วยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยนะครับ กับความสบายใจของเรานะครับ ว่าเราอ่ะก็จะไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นนะครับ มีอะไรก็ ให้บอทมันว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ อย่างผมก็ไปลงมาแล้วนะครับ ในส่วนของ Smart Assist นะครับ นี่ก็ลงไปสองครั้งแล้ว วีคหนึ่งมันให้ลงแค่แค่สองครั้งอ่ะ แล้วก็ในส่วนของ Soft Trial ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเหมือนกัน ถ้าอย่างเงี้ยก็คือลงกับคนอื่นก็จะการันตีของอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น Smart Assist นี่ครับ มันก็จะต้องได้ของน้อยลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเขาจะไม่ค่อยชอบเล่นกันเพราะมันได้ของน้อย แต่ถ้าเป็นสายที่เราเล่นคนเดียวนะครับ เป็น lone wolf เป็น introvert ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร เราไม่ได้ไปทำของไปแข่งกับใครในออนไลน์อยู่แล้ว ผมแนะนำว่าเล่นคนเดียวนะครับ กับ bot ดีกว่านะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ กับการที่เราเล่นคนเดียวอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าถ้าการเล่นคนเดียวอ่ะ มันจะสามารถช่วยให้เราศึกษา mechanic บอสจากการทำงานของ bot ได้ครับ เวลาที่เราไปลงรวมนะครับ มันก็จะได้ อ่าไปรู้ว่าว่าเราควรจะทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูเวลเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้นะ เพราะว่าไอฮีโร่รีมใช้เวลานานแล้วผมลงไปแล้วไป พอเรากดปุ๊บนะครับ มันจะ random bot มาให้ อ่าเดี๋ยวแป๊บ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  ชิปเป่งแล้วคุณผู้ชม มันไปตีว่าผมเป็น นี่ครับเป็น heal อีกแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับต้องออกมาก่อน นี่ครับข้อข้อเสียของการเป็นไฮบริดนะครับ มันจะตีว่าเราถ้าเรามี heal มันจะตีว่าเราเป็น heal เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล่นสายไฮบริดนะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ก็คือเปลี่ยนอาวุธเป็นสายหลักก่อนค่อยลงนะครับ มันจะได้ไม่สร้างความสับสนให้กับเพื่อนร่วมปาร์ตี้นะครับ แต่ในส่วนของการเล่นคนเดียว ถ้าคุณเป็น heal คุณก็ลง heal ไปเลยนะครับ จะได้ฝึก heal แต่ถ้าไม่ได้เล่นเป็น heal อ่ะก็ไปเอาพวกสาย heal ออกซะนะครับ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะเป็นความเดือดร้อนนะครับ ให้กับตัวเราเองนะครับ เพราะ bot มันไม่มี heal อ่ะเราก็จะต้องเป็นคน heal เองแล้วมัน heal ไม่ได้ มันจะไม่ผ่านนะครับ อ่ะ อีกทีขออภัย ปะซอสไทเอานะครับ นี่ครับเลือก Smart Assist นะครับ กด นี่คราวนี้มาแล้วนะครับ มันจะ random heal กับแท้งมาให้นะครับ แล้วก็ ดี พี เอส สามตัวรวมเราด้วยนะครับ โดยคอมมันจะไม่โจมตีนะครับ จนกว่า เราจะเป็นคนเปิดนะครับ อ่ะ โหลดแล้วนะครับ ผมก็จะยิงไกลไปนะครับ นี่ครับ แล้วคุณก็ถ้าเกิดคุณอยากเล่นแท้งคุณก็ดู bot ที่เขาเล่นแท้งนะครับ มันทำยังไงนะครับ bot tank ของเราครับ มันชื่อไปหลินหยานนะครับ นี่ก็ดูนะครับ ไปหลินหยานทำยังไงนะครับ ตอนนี้มัน หรืออยากดูฮิวก็ได้นะครับฮิวเล่นยังไงนะครับ ดูไอ้หลิวชี่ชี่นะครับ อ่ะอย่างตอนนี้มีเพื่อนติดใช่ไหมครับ บอทมันก็จะไปตีนะครับ เพื่อนที่เราติดอยู่นี่ครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อต่อไป ถ้าเพื่อนติดอย่าเพิ่งตีบอสนะครับ ให้ไปตีกรงขังก่อนนี่นะครับ อ่ะ นี่แล้วถ้ามีวงอย่างนี้เห็นไหมครับ เพื่อนมันจะวิ่งออกไปนอกวง นะครับ แล้วก็เพื่อนมันจะกลายเป็นเป็นลาไปคนเดียวนะครับ อ่ะแล้วก็ยิงไป อ่ะถึงตอนนี้มีลาออกมาครับเราก็ เล่นเป็นสายยิงไกลอยู่แล้วแล้วก็รอดูสถานการณ์ข้างนอกอ่ะ อ่ะตอนนี้เพื่อนลอยนะครับ นี่เพื่อนที่ลอยอยู่ครับมันคนที่เป็นลาก็ต้องไปรอรับเพื่อนที่ลอยนะครับไม่งั้นมันจะตาย อ่ะลามาอีกแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปฆ่าลานะครับ คุณก็จะเห็นว่าบอทมันก็จะไปฆ่าลามันก็จะไม่ตีบอสเห็นไหมครับ เพราะมันรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับอ้าวผมโดนลาตดใส่กลายเป็นลาละ โอเคมัวแต่พูด อ่ะแล้วมันก็หายไป อ่ะตอนนี้ก็มาตีบอสเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ศึกษา mechanic จากบอทไปก่อนนะครับว่า ดี พี เอส เล่นยังไง heal เล่นยังไงแทงเล่นยังไงนะครับ แล้วเราเล่นไม่เป็นก็มาศึกษาผมก็เล่นไม่เป็นนะครับไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันตอนแรกก็ดูดูเอานะครับว่าบอทมันเล่นยังไงครับเราก็เล่นตามมัน อ่ะอย่างนี้มีลามาอีกแล้วนะครับเพื่อนมันก็จะไปไล่ฆ่าลานะครับ เราก็มาฆ่าลากับเพื่อนครับนี่อ่ะอย่างผมเนี่ยผมโดนเงี้ยจะต้องโดน ขังแน่นอนนะครับ นี่ครับพอโดนขังเสร็จเห็นไหมครับบอทมันจะเลิกตีบอสนะครับแล้วหันมาช่วยเราเพราะถ้าเวลาเราไปลงในการต่อสู้กับ co-op จริงๆนะครับมันก็ทำให้เรารู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมแต่ตอนนี้เอาโอ้ยไพลี่ไม่ทัน อ่ะผมตายอ่ะคราวนี้นะครับนี่ครับเพื่อนที่เป็นฮิวเขาจะมาชุบเรานะครับแล้วก็ฮิวเรานี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าทำอะไรก่อนหลังก็มาศึกษากับบอทได้ นี่ครับ อ่ะอย่างตอนนี้ผมโดนเสกให้ลอยเพื่อนที่เป็นลาครับก็จะมารอข้างล่างเห็นไหมครับ นี่เพื่อรับเราครับไม่ให้เราตาย อ่ะนี่เห็นไหมครับ แล้วก็กดออกมา นี่ครับเราก็จะรู้ mechanic ของบอสของเกมแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้ว่าเอ๊ะมันยากเราทำไม่ได้แน่นอนเราก็มาลงกับบอทไปเลยนะครับไม่ต้องมีใครมาบ่นเราว่าเอ้ยจังหวะนั้นทำยังไงจังหวะนี้ทำยังไงบอทมันไม่บ่นเราอยู่แล้วนะครับ แต่ผู้เล่นบางคนที่เขาแบบว่าเออหัวร้อนง่ายครับเขาอาจจะมาบ่นเรา เราก็เล่นกับบอทไปนะครับ ไม่มีใครว่าครับเราไม่เข้าใจ mechanic เกม mechanic บอสก็ไม่เป็นไรดูเพื่อนเราอ่านอย่างนี้เพื่อนมาติด แล้วก็มาช่วยเพื่อนนะครับ โอ้ยเกือบตาย อ่านี่ครับเพื่อนที่เป็นฮิวก็จะวางวงให้ นี่ครับคนที่มีเลือดบอทมันก็จะไปลุมบอสนะครับจังหวะนี้ อ่ะชนะแล้วนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับแล้วไงเราก็ได้ที่หนึ่งนะครับเพราะบอทมันไม่คิดแต้มนะครับ อ่ะแล้วก็ลุยต่อเลย นะครับแล้วก็จะเอาของรางวัลไหม นะครับเอาก็ไปเอานะครับ หรือจะรอรอบต่อไปก็ได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ คนที่ ถ้าเราเล่นกับคนเนี่ยส่วนใหญ่อะ energy เขาจะหมดไม่งั้นเขาจะเอาแค่รอบแรกเขาจะไม่ลุยรอบสองกับเราใช่ไหมครับแต่คนที่เล่นเป็นบอทเอ้ยไม่คนที่เป็นบอทหรือบอท ยังไงบอทมันไปต่อรอบสองกับเราแน่ๆนะครับหรือถ้าเลเวลไหนมีสาม phase มันก็ไปรอบสามกับเรานะครับแล้วก็ไม่บ่นอะไรเราเราเล่นกากแค่ไหนบอทมันก็ไม่บ่นนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นนะครับที่เล่นเป็นแท้งผมแนะนำให้เลือก ดี พี เอส แล้วดู move set ของบอทรวมไปถึงผู้เล่นที่เล่นเป็น heal นะครับก็ดู move set ของบอทนะครับเล่นเป็น ดี พี เอส ไปก่อนนะครับแล้วก็เราก็มาซ้อมนะครับกับการที่เราจะเป็นแท้งหรือเป็น heal นะครับกับบอทนะครับให้บอทมันเป็น ดี พี เอส ไปนะครับเราก็เล่นเป็นแท้งไปหรือเล่นเป็น heal ไปนะครับก็จะได้รู้ mechanic บอสไปด้วยนะครับเวลาไปลงรวมกันนะครับมันได้ของรางวัลมากกว่าแล้วก็ไม่เป็นภาระคนอื่นนะครับเกมนี้มันต้องอาศัยการฝึกซ้อมนะคุณผู้ชม ถ้าไม่ซ้อมอ่ะก็เล่นกับบอทไปนะครับมันจะได้ไม่ไปรบกวนคนที่เขาตั้งใจจะมาเล่นนะครับผมเข้าใจครับเวลาเวลาคนหัวร้อนเนี่ยเขาอยากได้ของไงแล้วเขาต้องพอตี้มันล่มนะครับมันต้องเสียเวลาซ้ำๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันผมก็เข้าใจคนธรรมดาด้วยครับว่าเวลามันโดนด่ามันก็ไม่ชอบครับเราก็ไม่ได้ว่างมาเล่นเกมทั้งวันใช่ไหมไม่มีเวลาความเข้าใจก็เข้าใจทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเล่นกับบอทดีที่สุดนะครับแต่ถ้าใครครับมี step ดีแล้วอยากเล่นกับคนเราไม่อยากหัวร้อนเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่า คุณก็นะครับหา community นะครับเข้าไปหากิลอยู่นะครับ พอมันมีกิลมันก็จะมีตี้ประจำเราก็จะไม่ต้องหัวร้อนนะครับไปกับคนที่เล่นไม่เป็นหรือคนที่เล่นไม่เป็นนะครับไปมีกิลเขาก็จะสอนคุณนะครับให้คุณเล่นเป็นโดยที่ มีคนใจดีนะครับเขาจะได้ไม่รำคาญกับเราเวลาเราเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างตอนนี้ครับเห็นไหมครับตัวเราติดไฟแล้วก็ต้องเดินหนีออกมาจากเพื่อนเพื่อหลบระเบิดนะครับ นี่ครับบอสมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยอ่าหลังเราเราต้องไปยิงนก เพื่อไม่ให้มันระเบิดนะครับ อ่ะนี่ครับบอททำอะไรครับเราก็ทำตามมันนะครับ เล่นเป็น ดี พี เอส เพื่อศึกษาไปก่อนนะครับ อ่ะอันนี้บอทอยู่นี่ ก็ยิงไปอย่างฮิวก็มาวางฮิวให้นะครับนี่ อ่ะอย่างตอนนี้ มันจะมีนี่ครับ เก็บถังเห็นไหมครับบอทก็จะมาเก็บนะครับนี่ถ้าผมไม่เก็บเลยครับบอทก็จะเป็นคนเอาถังไว้วางเองนะครับ แต่จริงๆกับผมต้องไปช่วยเก็บถังนะเมื่อกี้แต่ว่าผมยืนดูให้คุณผู้ชมดูไงว่าบอทมันทำยังไง จากนั้นเราก็ต้องระวังนะครับระวังถังระเบิดก็ถอยออกมานะครับนี่นะครับ นี่ครับเราก็ยิงบอสไปแล้วก็ดูนะครับ นี่อย่างคนนี้มันจะโดนระเบิดมันก็จะวิ่งออกมาจากวงเห็นไหมครับ อ่าบอสถ้ามันก็จะถูกแทงดึงไว้อ่าอย่างเงี้ยผมโดนระเบิดอีกแล้วนะครับเราก็ต้องวิ่ง อย่าให้ไอ้ถังระเบิดมันมาอยู่ใกล้เรานะครับ โอ้เกือบตาย อ่าเสร็จแล้วนี่ฮิวก็จะมาวางวงให้ครับเราก็ดูว่าเพื่อนทำอะไร นี่ครับ อ่ะอย่างตอนนี้นะครับมันจะไปเก็บกล่องนะ แล้วก็เก็บด้วยครับไปไหน แล้วก็ไปกับมันนะครับ ก็จะมาวางตรงนี้เพื่อ หนีระเบิดนะครับนี่เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บอทอยู่ตรงไหนเราก็ทำให้ดูนะครับมันก็จะ นี่เดี๋ยวนกมันจะยิงระเบิดมาแล้ว นี่ครับ โอ้ยตายโดนรอบสอง นะครับกระโดดไม่ทันตายไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวบอทมันก็ชุบเราเพราะบอทมันแพรี่แม่นนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็ชุบแล้ว นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเราตายมันก็ไม่มีใครมาบ่นเรานะครับบอทมันก็ทำหน้าที่ของมันและตัวฮิวของเราก็ไม่ค่อยตายด้วยนะครับ healer ของบอทเก่งมากนะครับ ยังไงก็ฮิวเราได้ตลอดนะครับชุบเราได้เรื่อยๆอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวก็จะมีระเบิดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปยิงนกนะครับ คือบอทมันโคตรเก่งเลยนะครับเราเล่นไม่เก่งไม่เป็นไร โอเคครับ ก็จบไปนะครับ ก็มีเราคนเดียวอยู่แล้วครับไม่มีบอท จบมาก็เลือกรับของรางวัลของครั้งที่แล้วหรือครั้งนี้ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะแล้วก็เลือกรับไป มันมีคนแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเล่น ล่มพัดยิงไกลให้ไปใส่ Eagle Light นะครับซึ่งอันนั้นมันต้องทำชุดใหม่ผมเลยยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวค่อยมาทำบิวนะครับเดี๋ยวช่วงหลังๆผมจะทำบิวให้แล้วกันนะครับเพราะว่า เออเซตอะไรของทองมันมาครบละนะผมรอค่อยทำอย่างเดียวนะครับเลยไม่ค่อยได้ทำบิวมาเพราะว่าทำไปปุ๊บของมันยังไม่ฟูไงทำไปเดี๋ยวคุณผู้ชมเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรมาอีกเดี๋ยวมันไม่เห็นผลนะครับมันก็เลยรอมาทำตอนเยอะๆนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ มันจะมีเรื่องของอันนี้ด้วยครับ Wandering Path นะครับการท้าทายผมเล่นคนเดียวอ่ะผมไม่ท้าทายใครเลยนะครับเพราะว่าผม เอ่อเล่นกับบอสแล้วมันไม่ค่อยผ่านนะครับผมก็เลยมีวิธีจะมาแนะนำกับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ มันมีหน้าท้าทายตรงนี้นะครับคุณผู้ชมทั้งชิงเหอแล้วก็ไคฟงเลยนะครับนี่ครับแล้วมันก็ยากด้วยนะครับหลายๆอันผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับถ้ามันยากแล้วคุณผู้ชมทำไม่ไหวนะครับกด Post Bounty นี่นะครับมันจะมีให้เลือกเลยนะครับว่าคุณอยากทำอะไรนะครับให้คุณเลือก Try out นะครับจากนั้นนะครับมันจะมีนะครับ Try out ให้เลือกว่าคุณจะให้ นะครับประกาศจ้างคนมาช่วยทำอันไหนนะครับ นี่มีเต็มเลยนะครับคุณก็เลือกไปเลยนะครับสมมุตินะครับอ่ะ Wolf Maiden มันยากใช่ไหมคุณก็จ้างมาให้ทำนะครับ แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรานะครับแล้วก็จ้างไปสามร้อยมุก ก็กด Post Bounty ไปนะครับได้อยู่เรื่อยๆนะครับจ้างมาคุณชอบตัวไหนเช่นสมมุติว่าคุณอยากได้ กระบี่อันนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับมันจะมี เงื่อนไขก็คือนะครับ คุณต้องสู้กับบอสสิบตัวนะครับโดยที่ไม่โดน damage เลยโอ้มันโคตรยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำก็คืออะไรครับคุณก็ไปจ้างเขานะครับง่ายๆนะครับไป post bounty นะครับนี่นะครับแล้วคุณก็เลือกไปเลยอยากได้ตัวไหนนะครับจำชื่อบอสไว้นะครับเอาบอสที่มันอยู่ในชิงเหอนะเออนะครับคุณก็จะสามารถจ้างได้นะครับอ่าสมมตินี่สลีปปิ้งเต่านะครับนี่จ้างไปนะครับค่าจ้างมันก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับ คุณก็ ไปครับ ไปเติมตังค์ อ่ะคุณก็จ้างไปนะครับ ไม่ไหวก็ไปเติมตังค์นะครับจากนั้นก็กด post bounty ไปนะครับก็เติมตังค์มาแล้วก็จ้างเขาสามร้อยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะคุณผู้ชมมันไม่แพงนะเพราะว่าอะไรครับเพราะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทอ่ะถ้าผู้ชมเล่นเองนะครับมันเสียเวลาเยอะแยะมากมายนะครับสมมติว่าบอสสิบตัว นะครับ บอสสิบตัวเนี่ยทีละตัวละร้อยเจ็ดสิบมันพันเจ็ดใช่ไหมพันเจ็ดอ่ะคุณผู้ชมได้ไอ้นี่มาใส่ โคตรคุ้มนะครับ คุณผู้ชมไปดูพวกของอ่ะ อ่าตามร้านแล้วกัน เนี่ยคุณผู้ชมของดีๆนะครับ ที่จะเอามาห้อยมาใส่ครับ นี่พวกชุดต่างๆนี่มัน เติมตังทีครับ มันก็หลายร้อยแล้วครับนี่อย่างอันนี้ สองพันห้า ร้อยมุกใช่ไหม เนี่ย สองพันห้าร้อยมุกใช่ไหมครับถ้าจะเติมอ่ะ นี่ครับมันก็พันแบบโอ้ใช้ประมาณ สามพัน มุกมันก็พันกว่าๆแล้วครับใกล้ๆเคียงกันกับการมีของเท่ๆนะครับแล้วมันก็ทำให้เราได้ achievement ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆจ้างไปครับทีละสามร้อยผมว่าไม่แพงนะครับคนที่เขาไม่มีตังค์แต่เขามีฝีมือเขาก็จะได้นะครับได้มุกไปขณะที่เรานะครับถ้าเราอ่ามีตังค์แต่เราไม่ค่อยเก่งแล้วก็วินวินทั้งคู่ได้ของมาใส่นะครับผม เอาละครับนี่ก็คือเนื้อหาที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วควรครับถ้าชอบไหมกดไลค์กดแชร์ กดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ